กลับสบายดีแหละสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะเมนี้มาพบกับซองกินเที่ยวไปกับน้องจจยด้วจ้า่อนีสีมาแกงนองม้ทงซุ่มกันพี่น้องเนื่องจากว่ามันเป็นยามแหลงแล้วเนาะก็คือแบบนอม้สดแกสีอึดอึดหรือว่าโบมี่เลยแหละพี่น้องเนาะเข็ทั้งบ้านนี่ถ้าไปหากระชีดใหญ่ยุ่ยโบได้เป็นว่านอม้นนะกับบ้านเบิดแล้วเนะาะพระธาตุกแกเป็นชีวะน,นีนี่นี่แหละทุกคนคือสาเหตุที่ว่าตรงด้เหตุนอม้ทงไว้กินยามแหลงเนาะเป็นว่า เพราะว่ามันโบมีเลยยาาแมลงนะกระยาาฝนนะมีแต่วันนี้นะ่ะต่มแล้วทุกคนมือน,นี้นะสีแกงใส่มีกระปูมีอันกระดูกมูน้ำทุกคนเนาะเพราะว่ามือหนาะอยู่ในบ้านเพิ่นตกผูดมูก็เลยว่าได้กระดูกมูมาเดี๋ยวมือน,นี้สีแกงให้่เอือยกินพี่น้องแต่ว่ามือน,นี้เฮาสิบ่ใส่หมักบวบเนาะเพราะว่ามันฉิดจางนะทุกคนเดี๋ยวมือน,นี้สีแกงแบบเนาะน้อไม้ทงก็เป็นน่อไม้ไรย แซ่บทุกคนมันนี่สีแกงกินแบบหลยๆคนเลยจะไปเบิ่งสลินผักผักกันหมูก่อนทุกคนสบายดีสลินสบายดีพี่น้องบบมีมือได้ทุกคนซับซับหมูอยู่อันนี้นะซีเป็นกระปูดถือว่าห้าสีเกี้ยมแกงใส่ทุกคนอยากสีบอกว่ากระปูยามแหลงนะมันเข่าหูเนาะมันสิมันตัวใหญ่เนาะเขาจะหาเหลือแน่นเ้าเนี่ยได้เหลือเองเ ล้วการมือนี่สิแกงใส่พักกันพักมาเงีั่งไทยเปินพักเนี้ยหอมหอมพี่น้องเมื่อก่อนนะเขาไปตลาดแล้วบได้เนาะมันอึดพักคะน่ะบบมี่เดี๋ยวมื่อนี่ยนี่สิแกงใส่อันทำยานางสมเด็จหกสื่อเพิ่นมาเนาะนี่สบายดีสยดสเสมอ <laughs> <laughs> มาพร้อมกับคกและกระสากเนาะ พี่น้องโคกกระสากนี่ขาดย่างได้ย่างหนึ่งใส่งานบ่ได้เลยเนาะนี่แหละเพคนว่าคล้องคู่กันมาทุกคนน้ำไม้น่ะเจือแล้วสลินเพคนว่าอยากให้แกงอุ้ยมาหอนแค่เบิ่งพี่น้องน้ำไม่ไล่นี่นะแล้วเห็ดเป็นเนาะมันบ่สมเนาะเออนี่เดี๋ยวขึ้นน้ำไม้สดนี่แหละเออแม่น้ำน้ำกระเบืองแล้วกระเบือใส่มาตีคุดเสร็จมาห้องบู๊ตใส่มาตีขาว เดี๋ยวะใส่ลูกโดดนะพ่นุ้ยเาลูกโดดนะคะรเอากระปูใส่กัญางใส่อยนหมอนี่เอใส่ลูกโดดให้ก่อนใช่ใชจะหมอะใช่หมอนอืมใส่ลูวะใส่ลูกโดดให้ในที่น้องเพื่อะใส่ส่งให้น้องลดวะบางส่งค่าสาราหมาใส่ให้ะ แสงสมาธิเป็นว่าอากาศมันนี่ก็เป็นแบบมันลมแต่ว่ามันกแดดห่อนนะทุกคนหนั่งให้นึกว่าเขาสิอันนี้มืัอนี่นะพี่จันเพิ่นจักไปใส่พี่น้องเนาะกินะตำหงตมหงกินตำหพิ่นเอาไปกินตำหมงกินแต่ตำ อันนี <cultural> ้นะก็คือสีอันขัวหมูให้มันสุกก่อนทุกคนแล้วเวลาเราไปใส่ไปใส่แกงน้ำหมี่มันจึงบวกล่ะแบบล้วนนะนะทุกคนอุ้ยยายอวล้วนักน้อยเนาะที่เอาไปแกงใส่มาขะย่อ เตอขอนำในนันหนึ่งัจิวขวามันกัมันมูกลายเไยทุกคนเดี๋ยวสลินสจมว่าบยาอ้วนอีกเนาะยมันซุกล้างเขียล้างบอนเิ่นกะสีแกงมหม่แบบถ้าพิ่นใส่มูแบบนี้พิ่นจะใส่ผึิไข้น้ำพิ่นวาเ้าบ่มีจองเนาะเลย นี่แ,แบบหละทุกค<อ>น,นี่แต่แบนะนะคนกร่ะอือก็ได้ย,ยุท <c oughs c oughs> ุกคนนีนนงง่อันนี้เพิ่อินยังก่อกะบบวยเอินหว่ากระบวยสลินหว่าจองแม่นบอกพี่น้องคอมเมนต์มาเบิ่งอันนี้มันคือยังอันนวตักกขาปุ่นเนาะ แกงน้ำมัสูตรเจอๆเนาะคนใส่กระดูกหมูเราคือเอากระดูกหมูมาขวก่อนนะจริงบอกข้าวทุกคนจางจีดได้เอาไปผัดกับน้ำมันหมมันหมูนี่นะแกงน้ำมัใส่กระดูกหมูนะแซ่พี่น้องคุ้ได้เคยกินเลยเนาะเก็ดตั้แล้วค่ะเบื่อ เออลืมแล้วก ah> um> ําลังหาຫມ່ອງນລດັນຈີຕາກບືອຫ້ນໍນນຍ່ງລລກມ່ວງກະິກິນຕມູກິນຕ່ມູທຸກນອກຈາກມູກປາກັບຕມໄກຈກຊິກິນີດນາກະຂອງມັກຫມານາ กำมงังหุงซุมแก้วกันแต่ว่าจักเป็นอย่างได้กินเมนูแบบนี้นะบุคเคยเบื่อแม,ม่เบื่อจะเกลือแต่้าแบบพาไปไกล้บ้านไกลเมืองนะถ้าเาอาไปกินห<อ>ละคิดทอดอยากสวยกันนอกคนละหมยืยคนลมือคนลมือข้างนอกเมื่อเนี้ นี่น้องชูสีมือใ้เลยกินชูสีมือพี่จันตัอยู่ก็ต้องได้แบบเห็ดกินเองปกติพี่จันนะเห็ดกินแสบได้กินแสบกระโหมูอีกนี่ซุมหมดทีเดียล้วนซุกแล้วทุกคนสาวแกงก่อนเด้อเบิ้งหน้าใหม่วันนี้ขี้ข่านตำพี่น้องขันตำแล้วมันสินานได้กินก็เลยเสือแบบทงซะ าดไปปาดมาปะเนียจวกตรงนีขนาดเนาะนี um, him, mm ่ผู้ใดหมักคือกันโบพี่น้องแบบแกงเนือใม่นี่นุ่เจ้สิแบบว่าจริงๆริงเนะหมักแกงแบบหลุนๆพี่น้องหูบอแบบหลุนๆแบบไดแเบบต้องใส่เครื่องลายเบบต้องใส่เครื่องลายท้าใส่เครื่องลายแล้วมันสิแบบโบมีความหอมของเนื้อใหม่ไข่ขึ้นเอาแกงเห็ดปว่อยอะไรข้าวฉีกแกงแต่เห็ดปว่เนาะมันจะหอมเห็ดปว่นี่ทุกคน ใส่หมูตที่ห้าล้วนนี่ลงไปหมอหน่อยเนาะสลิลหมอตัวนี้ก็หมอตัวนี้ตัวไดใหญ่กว่ากันจะว่าตัสิเกงงหมอนี่งจว่าละหมูมันจะลงไหนยู่นี่นะไม่ได้เนาะ ชิ้นๆบป็นใดก็นยังเป็นแสบแล้วฮุ่มปุ่นมาได้บไ้ต้องใส่นี่พี่น้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ่ายมันฝุดก่อนพี่น้องถ่ายฝุดก่อนจักน้อยเปิดแก๊สทำมาสอดก่อนเด้อทุกคน แหละพี่น้องแก๊สธรรมศาสตร์โอ้โอ้โอ้ดันใจดีนะอือบ่แบบหมอหมอกระำลอยู่แล้วบ่บ่ต้องคัดเด้อสนใจเห็ดเยอพี่น้องแก๊สธรรมศาสตร์เปนวะแก๊สธรรมศาสตร์พี่น้อง,องหิววห้วเขาว่าหิ้วเข่าเห็ดกินบาดได้ก็มีแต่ว่าหิ้วเข่าพี่น้องขั้นตอนแบบหิ้วผัดบ่ดได้อยากเห็ดไดม เยเอามารือังเด้อน้ำข้าวเบือแบบเข้าบไดใส่ยาน้นก็สิเป็นแบบขา้อกอย่วขาว <c oughs> ลงอจวนี้เราเติมน้ำอันนี้เอาอีกหินกรไดขอต้องกินน้ำง ปความหมักของสลินเดี๋นว่ะอิ่มประด้กระสิตรกินมันแซงขาเบิองเด้อพี่นอ้องกระสิกินอิ่มสำได้อึดข้าวเบือข้าวเบือข้าวเบือก็คือข้าวเสใส่หนังมันเหนือมันนียเขาเหนียวไปแสะหนำทุกคนแต่ถ้าพี่น้องที่ท้ามา,อ,า,าอ้าวเพื่อนว่าข้าวเบือมูจอยกับบุกหูคือกันเด้อเข้าวอีพออีนเนี่ยพาเพิดเนาะ สูตรแ่บนะต้องได้ลลางก้นรบใช่ไหมขมัง่จมีมัดเดยวบอสมีสองเลยเออใส่ปะซองเลยดังหอมหมัก็ไล่ยลยคือนอน Ơ, ơ, Salin, xoay nè, lăng thay nè Chớ kẹt thăm bà sát hết rồi, bì nông Ơ, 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 tay lộn bà nè bạn cho Để không bỏ lỡ ผูน้เพื่อนะผู้เพื่อนนะเขาวันอันนี้เลยได้กรเทิงเอาใส่แคบุกิโตก็ได้ค่ะวะแม่นบอกเออมันอยากมันอยากเต็มหม้อปลอดดีนะมือแรกเราจะจีเด้อจีแต่ตามแจงเเด้อได้เพราะว่าเอื้อยง่ายเลยได้เอ๊เอ๊ะเอ๊เออฮะลืมใส่ปลาแดกพี่น้องลืมใส่ปลาแดกโอ้ยแกงน้ำใหม่ก็ได้โซด้นี่เอ้าก็บ่มีเกลือ กวแล้ใส่กระดูกหมูแล้วเรื่อยๆก็ยาพี่น้องเบื่อแล้วเรื่อยเริ like ่มใส่ปลาแดดพี่น wow 네้องสูตรได้สูตรได้สูตรได้นุชได้สูตรแบบสูตรลงลงลืมลืมพี่น้องย่านข่าเบื่อกล่ำก้นหม้อใส่แต่ปลาแดดก็คือนชินัวแล้วแหละอันนี้เกลือนานแด้วจังหวะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอย่าเผาก่อนก็ได้ ใส่น้ำตาลน้ำพี่น้องเพื่อความกลมกล่อมแล้วโย่โบเมนมือเล็กได้เลยพี่น้อง บรคพอา่ใส่กระเดเนาะกำลังใส่กระเดเรึดอัดลยร่มเลยดรทมชาติบิร์น,นีย,ยนบอร์อรอไพกพริกหรอไบร์ทาซื้อๆ <laughs> มันคนแด้บอร์ยากขากมันได้พี่เนาะ ปนคุณมานาค็นมาบ้านคุณมาชน,นิงงงเผื่อก็ว่าอันเดนพี่น้องมันจะกล่มกดหมอเลยเนี่กล่มกระยามันเด้อพี่น้องม,มันซุกซะก่นอนคอกระปูจักโต มันเสียกินน้ำห้าวอยู่ปะเอาไปสามโตพี่น้องกระปูโอ้มีควันหน,น่องอันตรายขนาดพี่น้องป่ะพี่น้องสุกแล้วคนไวยรวย หมอนะอยากหน่อยได้ทุกคนนี่นะจนเต็มใส่กระปูแล้วก็ใส่กระดูกหมูน้ำปลาพี่น้องเห็นว่าสลินขึ้นไปยังยวสิต้งก่อนทุกคนคนขึ้นไปหาอันนี้ยังขึ้นไปหากระตุกกระดูกหมูเบิ่งทุกคนผักมะแง่มะเงื่ แ่บมองว่าแบบหมักแบบอันน้เด้ทุกคนหมักแบบคุนๆแกงน้อใหม่ทงน้ำบ่ต้องใส่น้ำเดี๋ยวตักกระดูกยังๆงในไปน้ำทุกควนตักสองถ้วยเพื่อนะตักพลิกล้อไปหายสลิน เออเออหอนห่อนห่อนมามาทุกคนมาเลยปปาพี่น้องเบิงแมงวันกกะอยากลายหนึ่งตักสองถั่วแบบนี้แกงแบบเอิรนล่างพักมะน้ำเนี่ยกวาพักบุ้งพักเกษตรพี่จันมาละแม่โบแมนน้องแกงแบบโบเป็นตาแสบบอใช่ใส่ยุกใส่อ่ะ มาเดินซิมก็เดินลงมือหนึ่งก่อนพี่น้องมามามาอือคือตาสะตาสะมาค่ะค่ะพี่น้องอือกระจายเอยๆวางผักนะมามอนมาผักบ่งนะพี่น้องเบิ้งได้ร้อยข้าวบางนี่ ้นหนกับเขาทั้ง, ust, งน้นก็ได้มาเด้อพี่น้องเด้อตะกี้น้ำกระถร้อนๆมวนผักบ่วงจริงกแบบเยอะมันบีบหน้ามันนอนม้อคอยอดปลินบ่วงทำมิจางนม่บ่นี่เด้อบวงเด้องไปที่พักเต็มเลยพี่น้อง คนไทยเลยกินเด็กเออหน้าตเนี่ยคร <Edinburgh> <quir> ับมองเอออเออน้ำเด้อพี่นนองกินข้าวเด้อกินข้าวน้ำสลาเด้อกินข้าวน้ำน้ผักบุ้งบำรุงสายตามาไหมครับมีใหญ่ลู มาชดน้ำนักปะกระเจ็นะเกอนนี่เอจบักาะเงินเมาหเปลแเ้อแฮเยอจังรอ่ไปกระเจ็บดิยาย้อถ้าปักกระเจ็ดนั่นยายแน่จะมั่งเขามือหุ้ยพักกระเจ็ดมาแม่ทั้งกินทั้งเอินพี่น้องเข่าก็เต็มปาก ลุงสลินเนี่ยสลินเนี่ยกินเป็นตัวแ่บเป็นตาแแสบข้างหลังหนึ่งนะพี่น้องมเทุกนเดิดสมเะกินส้มกันแสนนนบเนาะอืมันันหวานแบเหแซอบเอิญแ่บสุดยอดสีมือจจมันนองกินเด้รับ จักกนก็แสแซ่แบก็แสบมันะโคชิมไม่สสแสบพอเสร์ฟพ,พักกะเสดกันเด้อแต่เล่มทา่านั้นหละ่งกาแฟกายาพวกพยูนย <laughs> องจมือคนละนี่นะคุณชาเ บอว่าไปซองเสมอไปขางคุณเอาแบบนี้เอออะไรอยู่ครับรถเดี๋ยววัลอกไแค่บดินใช่ันอ พ่อจคุณนอาจารยไอ้เธอไอ้หายังเ็นอย่างเราบุปตินนน่ะาตบไดญาตีนักานคนเลยพี่บวงนี่เด้ออยูพ่็ะบ่าบนไดดอกนงเนีั่น้ระบบมเพิ่นว่าบำรุงสายตาพี่น้องพักบ่งขิ้นข่าอยู่บ้นนะผ้าขามุ่นกึงเลย